สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้ยายพรเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วจ้า วันนี้วันหยุดนะคะ หยุดงานวันพุธพฤหัสศุกร์พี่น้อง เดี๋ยวก็สิเฮ็ดงานวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เฮ็ดหยุดจันทร์อังคาร เพราะว่าตารางงานเฮ็ดตามตารางงานเนาะจ้ะมื้อนี้ก็สิเข้าป่าหาเห็ดพี่น้องก็ผ่านทงนาก่อนไปแถวหมู่บ้านเก่าพี่น้องที่ยายพรเคยอยู่เนาะมันจะมีป่าเห็ดอยู่หลังบ้านจ้ะ มันก็จะหาง่ายคันป่าเราเคยหาแล้วเนาะเราก็สิเข้าไปหม้องที่ว่าเห็ดมันเคยออกเลยจ้ะ นี่ผ่านทุ่งพี่น้องกำลังเขียวๆไปไปเบิ่งเห็ดนำกันจ้ะ พี่น้องให้พ่อนะให้เบิ่งเห็ดละโงก โอ้ยเห็ดละโงกเห็ดละโงก <laughs> เห็ดละโงกนะคะ เห็นบ่แดงใจวายแล้วเห็ดละโงก เห็ดละโงกฝรั่ง เนี่ย เห็ดพิษนะคะ มันกินไม่ได้ แต่ว่าเห็ดละโงกอันฝรั่งเศสเพิ่นคือกินได้หคือ เห็ดละโงกฝรั่งเศสคือเห็ดไทยเลย เห็ดละโงกอันสวีเดนแดง เหลืองก็มีอยู่เด้พี่น้องนี่เห็นบ่ดอกเหลืองๆไข่มันนะแต่กินบ่ได้ หนังสือเขาก็บอกว่า เห็ดพิษ โอ้คือฝนสิตกแท้แถวนี้มีโอ้ใบไม้มันร่วงเบิดแล้วเนาะใบไม้มันร่วงเบิดแล้วพี่น้องมันก็เหลียวเห็นเห็ดบ่วะมันจะเหลียวเห็นเห็ดบ่นี่เหลือเห็ดอะไรให้เก็บมั่งดูข้างนี่มีบ่เห็ด โอ้ยนั่นเห็ดอะไรเนี่ย พี่น้องเห็ดอีหยังนี่โอ้ยมันเฒ่าตัวนั้นเห็ดเฒ่าเห็ดเฒ่าพี่น้องบ่คือบ่คือย่างออกไปทางพุ่นอ๋ออันนี้เห็ดหยังอันนี้เห็ดตะเปาะพี่น้องเห็ดตะเปาะบ้านเฮาเนาะเห็ดอะไรก็ไม่รู้โอ้ยนี่ดิเห็ดกินได้บ่นี่เห็ดอะไรเนี่ยโอ้ยบ่เคยกินเลยนี่เห็ดหยังเนาะว่ามันเห็ดอันหนังไก่พี่น้องนี่เต็มอยู่นี่พุ่นน่ะแหน่ข้างในใบไม้มันร่วงไปแล้วโอ้ยใบไม้ร่วงหมดแล้วค่ะสีเดียวกันกับเห็ดโอ้ยนั่นเดมีอยู่เด้อสีเหลืองๆก็ได้แต่ว่าใบไม้มันร่วงไหมพี่น้องป๊าด หายากเด้นี่ โอ้ยเนาะใบไม้กับเห็ดสีเดียวกัน พี่น้องเห็นบ่โอ้ยใบไม้ร่วงแล้วค่ะฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่เห็ดข่อยกับกับใบไม้สีคล้ายๆกันเลยเนี่ยเนี่ยเบิ่งเนี่ยอืมนี่นี่ดอกน้อยๆไว้เขาขึ้นจ้ะโอ๊ยยุ่งกับพ่อยุ่งเด้อค่ะสีสีเดียวกันเลย สีเดียวกันเลยไม่ก็เห็ดเบิ่งแน่พี่น้อง เห็นบ่นี่ สีเห็ดกับสีใบไม้สีเดียวกัน ดูดิ มองดีๆ สีเดียวกันเลยจ้า สีเดียวกันเลย สีเดียวกันเลยพี่น้องเลยโอ้ก็เห็นคันทะเล่นอยู่พี่น้องปาดนี่นะเขากำลังเกิดไหมพี่น้องไหมเห็นปะดอกน้อยๆเต็มอยู่นี่ เนี่ยเขากำลังเกิดนะเห็ดเหลือง ดอกเล็กๆเต็มเลย แล้วก็เนี่ยเห็ดทักคันทะเล่นนี่สีเขาหุ่นโอ้ยเดี๋ยวเห็นป่ะนี่เห็ดเนี่ย ดอกเห็ดด้วยนี่เห็นไหมสีคือกันกับใบไม้นี่นี่ดอกแห้งๆพอดีพี่น้องบ่ต้องไปพึ่งยากเลยเนี่ยแต่ว่ามันก็สิหมดแล้วเนาะแม่สีคือกันกับใบไม้นั่นแน่ตาบ่ดีบ่ฮู้นี่เขาสีเดียวกัน กับใบไม้เลยจ้าโอ้นี่แม่นเหมือนพี่น้องนี่ดอกน้อยๆแน่ๆนี่แต่สีเดียวกันกับใบไม้เห็นไหมเขากำลังขึ้นพี่น้องมึงเนี่ยขึ้นนะดอกน้อยๆแน่ๆเพี่ยแม่นเหมือนเลยนี่มันอยู่ใต้ใบไม้เบิ้งเบิ้งใบไม้มันร่วงลงมามันกระปกแม่นบ่เราก็สิบ่เห็นละบัดอือนี่จ้ะโอ้ยเนาะ ร่วงเร็วคักใบใหม่ก็ได้ อืม นั่นดอกหนึ่งดอกใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวยายพรเห็นอยู่ โอ้ย เห็ดเหลืองมันหลายอยู่ด้วยจ้ะแต่ว่าต้องเบิ่งดีๆ มันสีเดียวกันกับใบไม้ พุ่นน่ะแม่นเบิดพุ่น นู่นนู่น แต่ว่า สีเดียวกัน โอ้ยเนาะ สีเดียวกันกับใบไม้พี่น้อง เห็นไหม เห็นไหม นั่นก็แมน นู้น แมน มันนั่น เหลืองคือกันกับใบไม้ โอ้ยเนาะนี่ นี่ เห็นบ่ นี่จ้ะที่เก็บมาวันนี้นะคะ ที่เก็บมือนี่พี่น้องได้ซ้ำนี่ละดอกเขาบ่ใหญ่แล้วเขา จะหมดแล้วพี่น้องเห็ดมันจะว่ายแล้วเนาะเก็บรอบสุดท้ายละมั้งเนี่ยยายพรเก็บรอบสุดท้ายแล้วล่ะเห็ดเหลือง ไม่มีแล้วค่ะมันดอกขึ้นใหม่นะเนี่ยดอกขึ้นใหม่ยังดอกเล็กๆมันก็จะไม่มีฝนแล้ว มันก็จะหนาวแล้วเนาะจะบ่มีฝนแล้วมันก็บ่ได้ใหญ่แล้วพี่น้องซ้ำนี่แหละ นี่จ้ะ ไปละค่ะพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้าได้จ้าสวัสดีจ้า